โอเควันนี้ผมมาแจกตัวรัน เออเออแจกสคริปต์ฟาร์มเลเวลตานะครับสคริปต์เลสซีก็สคริปต์นี้ก็ลงดันได้นะครับ ซื้อซิปลงดันได้ปกติ ก็จะมีทำ quest โดโจนะครับทำได้คร่าวๆโดโจ แล้วก็มีฟาร์ม Elite Hunter นะครับ คาตาคุริคัพเค้กอะไรเงี้ยครับยามะทูจิตะโอเด้งนะครับ ก็สคริปต์ก็มีประมาณนี้มีบอดี้ส่วนลิงก์สคริปต์ผมจะแปะไว้ใต้ล่างคลิปบรรยายใต้คอมเมนต์อ่ะ ส่วนตัวรันก็จะแปะไว้ให้ด้วย ถ้า อยากรู้ว่าตัวรันติดตั้งยังไงก็เข้าโปรไฟล์แล้วเลื่อนไปอยู่ ไปดูคลิป ย้อนหลังผมอ่ะเออนั่นแหละโอเคความเร็วก็จะตีประมาณนี้ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมได้นะครับผม ไปแล้วครับ